ข่าววนดวงใบดวงดีกลับมาแล้วนะครับ วันนี้พาไปส่องเพจของอาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์นะครับ ล่าสุดเนี่ยออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวของดาวอาทิตย์โยกย้าย 7 ราศีงานเข้าเงินเข้าโชคเข้ารวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังดีกว่านะครับว่า 7 ราศีนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยแคปชั่นและก็คำทำนายนะครับ ระบุไว้ว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้า ดวงกระเป๋าเปิดรับทรัพย์งานนี้รวยนะครับ จะได้ทั้งงานเข้าเงินเข้าโชคลาภเข้านะครับขายอะไรก็รวยนะครับรับเงินรายวันนะครับเงินเข้าไม่ขาดสายนะครับแล้วก็บุญกุศลที่เคยสะสมไว้นะครับจะกลับมาหนุนนำมีเกณฑ์ได้ของใหญ่นะครับเป็นบ้านใหม่รถใหม่หรือว่าแฟนใหม่นั่นเองครับได้ขยับขยายการงานการค้าธุรกิจจะเจริญก้าวหน้านะครับชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีอะไรที่น่าอิจฉานะครับเพราะสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ จะมีคนนะครับคอยอิจฉาด้วยนะครับต้องระวังในเรื่องนี้ไว้ให้ดีนะครับแล้วก็มีคนคอยดูถูกเราตลอดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับอาจารย์เขียนว่าช่างมันนะครับวงเล็บช่างมันเนาะเลิกคิดมากนะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องของเกี่ยวกับการ สายตานะครับแล้วก็ปวดหัวนะครับวิธีการเสริมดวงที่ดีนะครับก็คือทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะครับถวายเทียนแล้วก็ มันจะทำให้เรานะครับทวีโชคทวีความโชคดีไปอีกนะครับก็มีทั้งหมด7ราศีนะครับนั่นก็คือสิงห์กรกฎ ตุลกุมธนูพฤษภพิจิกนั่นเองครับที่เข้ารอบมาในครั้งนี้นะครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวข่าวหวนดวงของใครอย่าลืมติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวของหมอดูดังๆหลายๆท่านวันนี้ไปละบาย